สวัสดีครับก็อยู่กับบ้านไร่ไดมอนด์นะครับวันนี้เราก็มา
ก็ยังครบลงสิมันซ่าดอก ไรแขนเนี่ยไรแขนแบบนี้สิบ่อยากเอา
ปลูก มา
ครบลงหรอกอันที่ยา
แกะเม็ดถั่วดินนะครับ
ไม่หรอก
นี้เป็น EP ที่2นะ EP ที่1เราก็ไป ถอนมาแล้วเราไป
กล่องมันคือจะมันแงนขึ้นฟ้าน่ะ
ไม่เห็น
ม่อนแนมเห็นอยู่บ่
<laughs> นี่
แม่นบ่
เอาไป
แม่ว่ามันแงนขึ้นทั้งฝ่าบ่เด้
เว้าคือบักหลาเว้าอยู่ไห้เฮานี่นะคือยังมาก
โอ้โหแงนอีแท้ <laughs> แงนอีแท้
เห็นเทวดา
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เอาใหม่เลย เอาใหม่เลยสวัสดีครับพบอยู่กับบ้านไร่น้ำมันนะครับวันนี้เราก็จะมา เด็ดเม็ดถั่วดินนะครับ เพราะเราไป เด็ดเม็ดถั่วดินที่ไร่ไม่ได้เพราะว่า มันแดดมันร้อน <laughs> ร้อน ร้อน ร้อนมากเลยมันทำที่บ้านลมดีมีเย็นด้วย อู้ตาเพนด้าตกใจเป็นไงล่ะ อย่างวะเนี่ย อ๋อ
เข้าเรื่องของเราเนี่ย
นี่แหละ เราก็จะ ถอนหรือเด็ดเม็ด ไปเรื่อยๆว่าออเดอร์ มาสั่งไปเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาสั่งเรื่อยๆนะครับ ก็ออเดอร์มาเยอะมากเลย สั่งเยอะเยอะ มาก นี่ก็ ตอนเมื่อวาน มันหมดนี่ก็วันพรุ่งนี้ก็มีพอดี มีเยอะอยู่นะครับ มีรถไถ
หมดนี่ได้กี่กิโลอ่ะม่อนรู้ไหม
หมดนี่ หลายกิโลแท้ๆเลย
ได้เท่าไหร่อ่ะคะ
ประมา ณ
หลายกิโลเท่าไหร่ แล้วม่อนขายกิโลเท่าไหร่ม่อน
ขายกิโลละ25 บาท
เหรอ ได้กำไรไหมอ่ะ
ได้10อะไรอ่ะ
ได้กำไรไหมครับ
ได้ครับ
อ้าว
25 บาทหรือ25ถ้าจะตากแห้งๆเอาไปตากแห้ง35
วัน
บาท
นี้มีออเดอร์กี่กิโลม่อน
ออเดอร์35 กิโล
ออเดอร์วันนี้35 กิโลเหรอ ครับ
ไม่ใช่25 กิโล
ทำยังไงถึงจะทันเนาะทีเนี้ย
ม่อนว่าเราทำทันไหมคะ
คง ทันมั้งถ้าเรารีบอ่ะ
เออแล้วมอนได้รีบไหมครับ
<laughs>
มอนรีบไหม
เป็นตากล้องอยู่ครับ
เรีย
แต่ผมก็จะช่วยพ่ออยู่
ต้องช่วย
นะครับผมก็
ต้องช่วยกันหลายๆคน
ช่วยกันหลายๆคนรีบมาก
ช่วยกันหลายๆจะได้เสร็จได้ไว
ก็ผมไปช่วย พ่อแม่ ยายตุ้ย แล้วก็ปู่ผมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้5 นาที มีประมาณนี้นะครับก็ EP ที่3ก็จะเจอกันใหม่นะครับตอนส่งของเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด กระดิ่งกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย